เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับที่อำเภอน้ำหนาวครับศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบลน้ำหนาวครับ ร่วมกับทางด้านอสมตำบลน้ำหนาวและก็กลุ่มพลังมวลชนผู้นำชุมชนครับร่วม รณรงค์เพื่อกระตุ้น ให้พี่น้องประชาชนในอำเภอน้ำหนาวออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับก็จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับซึ่งเหลือเวลาอีกบ่โดนครับประมาณ สี่ห้า มื้อนะครับ สี่ห้า มื้อก็จะถึงวันเลือกตั้งละฉะนั้นพี่น้องของเราตอนนี้ก็ยังพอมีเวลาที่จะตัดสินใจนะครับโดยการเลือกตั้งครั้งนี้ก็จะได้บัตรทั้งสองใบครับบัตรใบแรกนะครับเป็นการเลือก คนหรือว่าสสเขตนะครับอีกใบหนึ่งก็เป็นสสแบบบัญชีรายชื่อหรือว่าพรรคการเมืองนั่นเองนะครับ มักไผ่รักไข่นะครับก็ไปใช้สิทธิ์กันครับ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ครับวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เตรียมครับเตรียมบัตรประชาชนหรือว่าบัตรที่หน่วยงานราชการออกให้มีรูปถ่ายแล้วก็มีเลข ประจำตัว สิบสาม หลักนะครับใช้ได้เบิดครับบ่ว่าบัตรเก่าบัตรใหม่ นะครับไปใช้สิทธิ์กันก็แล้วกันครับ แล้วเจอกันที่คูหาการเลือกตั้งครับ